หนาวหนาวหนาว
ฟาร์ม ALoni โอ้ย ฮอดแล้วพี่น้องฮอดแล้วหม้องเฮ็ดการเฮ็ดงานก็ได้ สวัสดีเช้าวันที่สิบครับ หกโมงพี่น้อง พ่อนานุดังไฟจี้มือแล้วมื้อนี้บ่ไหว
เจ็บเล็บไปแล้ว
เก็บเล็บบ่ได้เอาซั่น คันสมพักบ่ได้ดอกเก็บเล็บตีนซั่นแล้วว่า <laughs> หนาวหนาวหนาวมาพี่น้องจี้มือครับโอ้ย เอามือมาเปียงนะบัดนี้พ่อใหญ่ <laughs> พ่อใหญ่โคราชเฮา หนาวหนาวพี่น้องหนาวมื้อนี้หนาว อาเตียนหัวหน้าอาราไบ เอามือมาขัง เอามือมาจี ฟังรู้เรื่องว่าเอามือมาจีจีไฟ <laughs> สวัสดีครับพี่น้องหนุ่มไทยครับผม หาครับเป็นนี่หนาว กุญแจกุญแจ หัดหยอดคือเก่าครับพี่น้องมื้อนี้ ว่านเก็บบักพริก อันนี้มาพันหยอดพันหยอดบ่ได้ลงคลิปสองมื้อแล้วพี่น้อง เดี๋ยวแฟนคลับสิหาย ลงคลิปจักหน่อย หนาวหนาวพี่น้องหนาว สิบเก้าองศาเซลเซียส <laughs> ตอนนี้เราก็ เข้ามาในโดมครับผมเข้ามาใน โรงเรือนแล้วครับผม โรงเรือนสวนมะเขือเทศ ALoni ครับผม ขออภัยด้วยพี่น้อง ว่าเปิดหน้าเปิดตามันหนาวไงมันหนาวครับยังเศร้าอยู่ครับพี่น้องหนาวขนาด ยังมืดอยู่พี่น้องเอ้ยยังมืดอยู่ครับผม เช้าวันที่สิบครับพี่น้องสิบ มกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับ เดินมาตีสี่เฮ็ดกับข้าวกับน้ำ ออกมารอรถตีห้าสี่สิบ ขึ้นรถแล้วก็ออกมาลุยงานคือเก่าครับพี่น้อง ว่าแต่ละเนาะหนุ่มไทยเนาะ ทางนี้ทางนี้ ในป่าในสวนนี่ก็ครับพี่น้องสวนมะเขือเทศครับ สวนมะเขือเทศ อีดานนะครับผมประเทศอิสราเอลครับผม อ่ะ หนุ่มไทยขออนุญาตทำงานก่อนนะครับ โพดพี่น้องข้าวโพด โพดข้าวโพดข้าวโพด
พูดอะไรพวกท้องมันน่ะ ฟังมันหลาย
เตียนสวัสดีครับเตียนเตียนขโมยข้าวโพดเหรอ
ครับ
เตียนขโมยข้าวโพดขโมยข้าวโพดเตียนขโมยข้าวโพด
เฮ้ยเจ้าของเข้ามา
จุกของเข้ามา ใช่ดอกเตียนปลูกไว้กินใช่ไหม
เราก็บวกกับน้
เตียนปลูกไว้กินข้าวโพดข้าวโพด
ข้างในมันปลูก ไงบนมันหักบนหรอ
เลิกงานนะพี่น้องเลิกงานแล้วครับผม หาแนวกินแรงหาแนวมากิ้วมากินน้ำพอนะ เตียนได้ข้าวโพดมาเนี่ย
ได้ผมบวกสามหน่วยวะ
มีได้บักบวบสามหน่วยพอนะ บักบวบคือบักแตงเนาะ <laughs> คือกันกับบักแตงกับบักบวบบ้านเพิ่นแยกกับบ่ออกเลย อู้นี่นี่นี่ใหญ่ๆอาเตียน
ใหญ่อยู่ ใหญ่ พอเลยเนาะ
เออว่ายัง
ที่ว่า
เอาให้อาไทยจักสองอันหน่อยอาไทยจะไปปิ้งกิน นี่นี่นี่
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
เอาเลยเอาเลย
ฮะ
นี่อาไทยต้องเปิดดูด้วยว่ามันแก่ยัง
เออดูกินเลยลองแกะบ่ยัง เอาเลย
อาไทยเอาสองอันนะ
ไม่ได้รักตัวเป็นบาท
<laughs> อาไทยเอาสองอันนะอาไทย
เอาก็
อาไทยจะเอาไป ปิ้งกิน
วิ่งมาหอมเนี่ย
อาไทยมีเตาย่างด้วย
เดี๋ยวน้องปักไปหาร้อยเอง
<laughs> ปักละห้าร้อยไว้แล้วน้อย
พ่อพ่อ
ต้นหอมก็มีต้นหอมก็มี
เก็บไปแล้วมือนะ ต้มกินหน่อยๆพอละ อ่ะ กินมันไม่ดอกจะมีอะไร โอ้ต้มกิน ไอ้พวกนี้แกบุ
ตะเวนลงแล้วพี่น้องเอ้ยสี่โมงสี่โมงแรงครับผม
มือหนาค่อยมาเก็บให้เราไปต้มเก็บให้เราบอก เก็บไรอยู่ ถ้าได้เก็บให้เราเรื่องของข่าวอะไร
ย้อยพี่น้องย้อยย้อยหมูย้อยหมู ลาบเนื้อลาบเนื้อ ผักแก้มกับผัก
ครับแบบ
อาบน้ำเพื่ออะไรที่จางมันเนี่ย
เออ
ว่ากินดีแท้เราว่า
ไม่เหนียวไม่เหนียว
บรรยากาศบรรยากาศตุ่มโฮมตุ่มโฮมพี่น้อง ตุ่มโฮมตุ่มโฮม
มาเด้อครับกินข้าวครับ
ทำไมกล้างมันเยอะเนาะ ไม่ชอบไปตรงที่ว่ากล้างมันเยอะอะ
มาครับพี่น้อง
อันไหนปลาอ่ะ
เออ
กระโดงมันไอ้เนี่ย
มันกินเข้าไปแล้วมันแบบ กินเข้าไปแล้วมันเคี้ยวไม่เต็มที่
กระดูกไอ้ตรงไอ้สันหลังมันเลย ไอ้พัด
แซ่บแซ่บแซ่บพี่น้องมาเนี่ย
มาครับมา
เอาละให้กินน้ำแหน่